ความพิเศษของเจมี วาร์ดี อะไรที่ทำให้เจมี วาร์ดีเป็นคนพิเศษ เออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์และสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าได้ศึกษาการเคลื่อนที่เพื่อหาช่องว่างในการทำประตูของเจมี วาร์ดี นักเตะที่ตัวเขาเองยกย่องให้เป็นกองหน้าที่หาช่องว่างในแผงกองหลัง เพื่อเข้าทำประตูได้ดีที่สุดคนหนึ่งของโลก ซึ่งจุดเด่นในลักษณะ Fox-in-the-box ของหมายเลข 9 แห่งทีมจิ้งจอกสยามนี่เอง เคยดึงดูดอาร์แซน แวนเกอร์ อดีตกุนซือของอาร์เซนอลพยายามกระชากตัวเขาไปร่วมทีมมาแล้ว ก่อนที่ตำนานแห่งเลสเตอร์จะปฏิเสธการเป็นสมาชิกของทีมปืนใหญ่ในวินาทีสุดท้าย จิตใจนักสู้และความนิ่งในการจบสกอร์ รุดฟานนิสตรอย อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ยกย่องความเยือกเย็นในการจบสกอร์ของลูกทีมคนเก่งเอาไว้ว่า เจมี่ไม่เคยใส่ใจกับอะไรก็ตามที่พยายามเข้ามารบกวน เขาเป็นกองหน้าที่เยือกเย็นเสมอเวลาจบสกอร์ ขณะที่คริสเตียนฟุกอดีตเพื่อนร่วมทีมเลสเตอร์ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกบอกเล่าว่าเจมี วาร์ดีเป็นนักเตะประเภทที่การยั่วยุต่างๆ ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ อีกทั้งกองหน้าอดีตเพื่อนร่วมทีมรายนี้ยังมักใช้แรงยั่วยุจากฝ่ายตรงข้ามไปเป็นพลังงานสำคัญสำหรับการเอาคืน เจมี่ชื่นชอบการปะทะคารมกับแฟนบอลและกองหลังฝ่ายตรงข้ามเสมอ เพราะนั่นแปลว่าเขากำลังเล่นได้ไม่ดีนัก จากนั้นเขาจะพยายามหาทางยกระดับการเล่นเพื่อเป็นการตอบโต้ และด้วยเหตุนี้เองเราจึงได้เห็นการเอาคืนในลักษณะการทำท่าเลียนแบบนกอินทรีเมื่อสามารถยิงประตูคริสตัลพาเลซได้ และหอนเหมือนสุนัขจิ้งจอกหลังยิงประตูวูฟแฮมตันได้ รวมถึงชี้ไปที่ตราสัญลักษณ์แชมป์พรีเมียร์ลีกบนเสื้อหลังถูกแฟนท็อตแนมฮอสเปอร์ยั่วยุ